กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ที่เข้ามาชมช่องน้องอเนยนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้พอน้องอเนยก็ ขุดดินนะพี่น้องเนาะมาเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง พอน้องอเนยก็เอาดินเข้าเนาะ เบิ่งเลยพี่น้องเอ้ยฟู ฟูนะ ฟู ฟูกำลังขุดดินนะมาเบิ่ง พอน้องอเนยสิรีวิวให้เบิ่งเนาะ นี่พี่น้อง ก่อขึ้นได้สูงเลยพี่น้องเอ้ย ใกล้สิสำเร็จเลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เอาดินเข้าห้องนี่เนาะมานี่เนาะ เอาดินเข้าห้องนี่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าจะได้ก่อขึ้นหอบเนาะ ผูกก่อขึ้นสูงแล้วบ่สิใช้ไม้อยากจะเอามันชุดพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเลยพี่น้อง ผู้พี่น้องเรือห้องนี่จะเอาขึ้นประมาณครึ่งเลยพี่น้องเอ้ย ขึ้นครึ่งหนึ่งแล้วก็สิเทพื้นเนาะทางหน้าก็สิใส่หลังคาเนาะ ใส่หลังคาแล้วก็จะเอานี่ปิดท่อพี่น้องเอ้ย แล้วก็เทพื้นแล้วก็ใส่ชักโครก อันนี้ท่อ พี วี ซี แล้วพี่น้องเนาะ พอเนยก็ซื้อมาเมื่อเช้า สั่งแต่มื้อนั้นเลยพี่น้องเอ้ยสั้นประมาณนี้แหละ เขาเพิ่นลืมเอามาส่งเนาะ นี่ พี่น้องเอ้ย ไปเอามาเมื่อเช้านี่เนาะ ท่อเนาะพี่น้อง สิขุดดินอยู่ทางนี้เนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย
เบิ่งพ่อน้องเอาเนยเพิ่นสะดินเข้ามาพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้องเอ้ย พบพ่อกันคือเก่าพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง พากันแรงมกแรงใจ แม่น้องเอาเนยกับพ่อน้องเอาเนยเด้อพี่น้องเด้อ เห็นละเฮ็ดเองพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไปเรื่อยๆ คอยเป็นคอยไปพี่น้อง ที่ไปพาไปพังแล้วก็แบบ ยันบ่สวยบ่งามเนาะคอยแบบ
เนี่ยพี่น้องเอ้ย
อันเด้
ก่อนแล้วทำนี่ยศก่อนเนาะทางนี้เนาะมันสูงเลย เคยใส่ช่องลม เคยใส่ไม้กับพอดีอีกสองก้อนนะพี่น้อง
อ๋อ
อีกสองก้อนนี่ชนพอดี
ใส่ซองล่มพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าทำนี่
ซองล่มก็ต้องเอารถไถไปแกะบ่ต้องแตะพุ่นเลย
ใส่ไม้ใส่ยังก่อน
ต้องคำจะป้าก็ได้ซองลมเนาะ
พวกนั้นไปใส่
เออ อืม นี่มันคือสิพ่อเนาะซ้ำนี่เนาะโอ้ ซ้ำนี่คือสิพ่อแหละพี่น้องเอ้ย เจ้าไว้นะพ่อเนยเอาน้ำใส่แล้วก็เพื่อเทเนาะพ่ออยู่ดอก ไปหินเพื่อทรายเฮามา อ้าวอีหลายังบ่นอนติลูก เนยผสมปูนนะพี่น้อง หลังจากเขี่ยดินแล้วเนาะเพิ่นก็ผสมปูนต่อ
ปูนจะก่อขึ้นอีกพี่น้องเอ้ย
อืม
เพราะว่า ข้าวเร่งด่วนพี่น้องมันห้อนเลย
บัดฮ้อนบัดคึมฮ้อน
มันเข้าหน้าห้อนนะพี่น้อง
ฮ้อนยามนี่แล้วฮ้อนขนาดเลยได้อนี่ หนาวนะเบิดแล้วมีแต่สิฮ้อน เดือนสี่แต่เดือนห้าเดือนห้าแล้วก็เดือนหกบาดโอ้ยแป๊บเดียว
แม่เห็ดแม่เลยแม่
ฮอดยามหน้าอีกแล้วแป๊บเดียว
แม่เห็ดแม่ แม่เห็ดแม่เลย
บ่อยากเห็นเปอันเนยไปนอนเด้อ
เออ
เพิ่นถมดินพ่อละซ้ำนี่เพิ่นน่ะพี่น้อง เพิ่นสิมาก่อขางนี่ก่อนเนาะเพิ่นว่า ถ้าจะก่อข้างนี้มันยางยากบ่มีหม้องขึ้นหม้องลงเพิ่น ก่อขางนี่ก่อน เฮ็ดอิหยังล่ะ นั่นเฮ็ดหยัง สุดแดงงามแท้มื้อนี้สบายดีบ่ลุงยัง อย่าเฮ็ดลูกหลานกับไผได้ไผแสกได้นะ สบายดีปะลุงมาดู สาวแตกบ่สบายพี่น้องเป็นหวัด
จะแพ้แม่ แม่ อยากกินยา
กินยาแม่ให้กินวังใดนี่ลูก จะเราจะกินใหม่
อยากกินไหม แม่แม่เจ้า ให้มัน
ปนอนเล่นปนอนเล่นมันจังเย็นเพิ่นบ่สบายพี่น้อง
ไม่ให้มัน
นอนอู่นี่
เออ
เออขึ้นขึ้นสักขึ้นแล้วนอนอู่ห้ามแหละ
แม่
เอาขึ้นแม่จับหาขึ้น ไปขึ้นทางผู้ขึ้นทางผู้เอาขึ้น ขึ้นขึ้นลุกขึ้นเอาขึ้นขึ้นนอนอู่ห้ามแหละขึ้น อู่เพิ่นตะกี้เลยพี่น้องห้าม เออขึ้นไป ไปพุ่น นอนลง
แม่แม่เอ้ยแม่ดู
อาโธ่อยากผูกกันให้เบิ่งอีก
อืม
โอ้เป็นคนน้อยเลยได้อบ้าน ใครจะได้น้องแห่งสอสาวหัวแตกพี่น้องเอ้ยโอ้โธ่สบายดีปะลุงเขาลูกเอ้ยสบายดีปะลุงงามๆสบายดีปะลุงงามๆลูก สบายดีปะลุง
เจ็บลุง
อันนี้อันนี้นอนเป
เออเออเออ
ฮะเป็นคนน้อยเลย คนน้อยแล้วบ่ <laughs> เออ อืมพี่น้องอันนี้ก่อยเลยพี่น้อง
คือเก่าพี่น้องเอ้ย
ตำลงเนาะ อืม แต่เขาต้องโหโหดน้ำนะบ่
บ่ได้ฮดตอนแรกเลย
อืม อันนี้ใส่สายตาบ่เลยว่าหยังอันนี้ ฮะ มันเลี้ยงเสือกใส่สายตาบ่ อืมก็เพิ่นบ่ได้เทคานเด้อพี่น้องที่แรกว่าสิเทคานแหละ อัน หลายคอมเมนต์ก็บอกว่าบ่ต้องเทคานว่าซั่นห้องน้ำกับครัวมีแต่เขา ก่อเข้ามาโลแบบใส่เหล็กนำเนาะแม่นเพิ่นก็สิเพิ่นก็ใส่เหล็กนำพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็บ่ได้เทดอกพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็บ่ได้เทคานดอกเนาะแบบใส่เหล็กนำก่อเข้ามาสองก้อนแล้วก็ใส่เหล็กสองก้อนแล้วก็ใส่เหล็กพี่น้องเอ้ยเพื่อความแน่นหนาจากอัน จากเสา จากเสาออกมาหาก้อนอิฐบล็อกเนาะพี่น้องเนาะมันจะสิบ่แตกเนาะแบบมัน ที่ดึงซอยกันนั่นแหละ นี่อากาศร้อนร้อนพี่น้องเอ้ยแดดก็แดด
คือเก่าพี่น้องเฮ้ย คือเก่า
พอลูกมันค้ำครับตัวนี้
เออตอกลง แล้วมันพาดีดขึ้นบ่ อืม
ในแต่ละงาม
ก็ได้คนหิน ไป ธุระเนาะบางโข
<laughs>
ที่แต่ตอนเช้าเขาใหญ่พี่น้องเลย
พ่อใหญ่เพิ่นหายว่าตอนเช้าบ่เฮ็ดว่าซั่น เพิ่นรอซอยแต่เช้ารอพอเนาะก็เลยสมปูนบ่สมจักเทื่อมันบ่ซอยแล้ว เพิ่นไปเฮ็ดแนวใหม่เพิ่นละบัดนี้
ตัวเห็นงามอยู่ในสนองงามคุณน่ะ
จ้าเห็นแวบๆจะอยู่ไส
เช้าไปเวียกนะอื่นเนาะ
เอ้ยตาสวัสดิ์
เวียกหลาย พอน้องเนึงมาแลกผ้าไปย่างเขียนนะเด้อ เมื่อคืนว่าสิไปย่างเขียดพี่น้องเอ้ย พระอาจารย์เพิ่นมาเนาะก็เลยลงไปวัด อาจารย์นิกรพี่น้องที่เพิ่นมาตอนงานแต่งแม่น้องเนยเพิ่นก็มาเด้อพี่น้องเด้อ อาจารย์นิกร เพิ่นเว้าแบบตลกพี่น้องเว้าไปแต่หัวแต่หัว เพิ่นเว้าตลกเว้าให้หัวแล้วพี่น้องเอ้ย สอนเพราะ ไปคือว่า ลงวัดลงวาเนาะพี่น้องเนาะก็ดีแม่น้องเนยก็ จิตใจก็โอเค ลงวัดลงวา ทำความดีไว้พี่น้องเอ้ย ทำดีก็ได้ดีเนาะ ทำบ่ดีก็ได้บ่ดีพี่น้องเอ้ย จังว่าพี่น้องเอ้ยก็ ลงวัดลงว่าคือพระลุงเห็นนั่นแหละ เพื่อให้แบบ คุ้มครองเฮาเองเนาะกับลูกกับเต้าเนื้อในซ่านนะพี่น้องเอ้ย เข้าวัดพังธรรมเนาะ ได้สนุกสบายอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้องเอ้ย ที่เขามารับชมสองน้องอันเนยก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งเบิดทุกท่านเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ อายุมั่นขวัญยืนเนาะ เขามาเบิ่งมาส้มก็ได้ นี่เพิ่นก็เอาขึ้นในพี่น้องประกัน ว่าแต่ คือบ่เอาน่ะเคาะลงเลยตามตามกดมาลงมันเออตามลง อืม อืม ตามเข้ามา อ้าวรับเลย นั่งเล่นจนรับบ่ทำแหละ อันนี้ก็คือว่าแม่น้องเนยก็บ่ได้ปิดเบิดดอกพี่น้อง ถ้าปิดเบิดก็มุนมัดแม่น้องเนยก็สมมุติว่าสิก่อปิดเบิดโอ้บ่เอาบ่เอาสิเฮ็ดแบบโล่งน่ะมองหันใจน่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้ยสิบ่มีหม้องหันใจมันสิอึบอ้าวเนาะ สิใส่ตะข่ายแหละพี่น้องเอ้ย ใส่ตะข่ายก่อกันไปอีกจักหน่อยก็สิใส่ตะข่ายเนาะ ให้อากาศปลอดโปร่งให้มีลมเข้ามานำพี่น้องมันจังเย็น อืม อากาศปลอดโปร่งมีลมเข้ามาพี่น้อง
คือเก่าพี่น้องเอ้ย
<laughs>
พอได้อยู่พี่น้องเอ้ย
พอได้บ่
ว่าพอได้แล้วบาดนี้
แม่นั่นอันผู้ลุง
เราเฮ็ดมาชิมเนาะ
สร้างผู้ลุงโลกพอเรามาเบิ่งแล้วก็โอ้ยซำนี้ก็ได้ว่าซั่นงามก็ฮอดสร้างไอ้เพราะว่าไอ้ย่องพอเอาเนยเข้าไปอีกพี่น้อง
วันนี้ก็ถือใจจัง
บ่แล้วเพิ่นเพิ่นมาเบิ่งโอ้ยใครๆ
เพิ่นมาชมเฮาให้ปลื้มเลยพี่น้องเอ้ย
เพิ่นส่งว่าไข่ไข่ก็สร้างแรมที่มาเฮ็ดตอนตะกี้พี่น้อง เพิ่นว่า เฮ็ดเองเพเองเฮาก็สมมุติว่ามันเฮ็ดเองมันเพเองเฮาก็บ่ตีไผเนาะตีตัวเอง
แม่น
เฮ็ดเองเด้ เฮ็ดเองไปตีคนอื่นก็บ่ได้อีก ต้องตีตัวเองพี่น้อง อืม
ฝากเป็นแรงใจด้วยพี่น้องเลย
มันแดดพี่น้องอากาศแดดแดด
ฝากเป็นแรงมุกแรงใจพ่อน้องเนยนี่ เข้ามาเบิ่งพ่อน้องเนยหลายมาตีมาชมพี่น้อง
<laughs> ให้บ่ลงตีส้มเลยบ่
อืมว่าเฮ็ดแนวใด
ว่าผ่านหรือบ่ผ่าน
โอเคบ่ ถ้าบ่โอเคก็ พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเนาะ
แม่น เฮ็ดเองมันก็สิช้าแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง เพราะว่า สิไปจ้างเขาคือว่าเอาแล้วเนาะพอเนยเนาะ ไว้ซื้อหลังคากันเนาะเงินเฮาก็เนาะเฮาก็ประหยัดแพงไว้พี่น้องเอ้ย
พัฒนาไปเรื่อยพี่น้อง
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้ซื้อเฮาก็สิซื้อหลังคาแหละ แต่ว่าเฮาให้พ่อเนยเฮ็ดเองได้เท่าใดก็เอาว่ะ ใครก็หันใจพิมพ์ซื่อๆเอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพอควรได้อพี่น้องเด้อสำหรับพาจากเพียงเท่านี้เนาะ
ฝากเป็นแรงใจด้วย
พักเบิ่งพักส้มสังน้องอาเนยต่อไปพี่น้องพักเบิ่งพากเป็นแรงมุกแรงใจให้พ่อน้องอาเนยได้อพี่น้องเด้อ
ขอฝากอีกช่องหนึ่งพี่น้องช่องหมอใจชินเนาะ
โดยผักส่งบาเตซินเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากเป็นแรงมุกแรงใจให้เพิ่นหน่อยพี่น้องให้มันผ่านให้ถึงพันฉับไปไว้เนาะ
โดย
พอน้องเลยก็ขอขอบคุณล่วงหน้าพี่น้องเอ้ย
ฝากกดไลค์กดแชร์เพิ่นเด้อพี่น้อง
พอนี่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นหน่อยเนาะ
กดติดตามเพิ่นช่องบาวเตซินพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
บ๊ายบายพี่น้องเยี่ยมเยี่ยม
อือหือ <laughs> สบายดีปะลุงผู้หลานชายก็นอนเฮ็ดจมม่มพี่น้องเอ้ยแข้งขาบ่รู้ อือ พี่น้องเนยเห็นน้องเนยกัดหืนพี่น้องจมม่ม เอาล่ะปะลุงสบายดีปะลุงอ่ะสบายดีปะลุงไหมลูกน้อง
ไปลูก
เด้อน้องอันนี้
มาแต่บางช่อง
นิ่ม เออไปปักซองบ่